เราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่แม่เราพูดให้เขาฟัง
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่แฟนเราพูดให้เขาฟังถูกปะ
ค่ะ
เราเป็นคนกลาง เราต้องเอากลางๆอะ ทำให้มันกลางที่สุด อย่างเช่นแบบสมมติแบบพี่มิกพูดอะไรมาสักอย่างอะสมมตินัดกินข้าวแม่บอกกูไม่ไปหรอกมึงไปกันเลยกูไม่อยากเจอสมมตินะ เราก็ควรจะไปบอกพี่มิกว่าแม่เขาไม่ว่างอ่ะพ่อ อาจจะขอเป็นวันอื่นได้ไหมหรือว่า เดี๋ยวรออีกทีดีไหมรอแบบหลายๆคนว่างพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วได้ไปกินกันเนาะอย่างเงี้ย
อ
แต่อย่าไปบือกเขาแบบตรงๆอ่ะเพราะว่าการที่จะแบบทำให้คนที่ไม่ชอบกันอยู่แล้วอ่ะ
ม
ไปรู้ความรู้สึกแบบตรงๆเข้าไปอีกอ่ะเป็นว่าไม่ดีอ่ะไม่ดี
เนาะอืม
ต่อให้นะต่อให้รักกัน แล้วหงุดหงิดกัน เราก็ว่าไม่ดีอาจจะแบบแม่เขาจะพูดว่าแบบฝากไปบอกมันหน่อยนะว่างี้งี้งี้ ไอเราก็เกิดคราวหน้าแม่ถามว่าเบนบอกหรือยังเนาะคุณยายอ่ะฝากมาบอกว่าถ้าพ่อเอาลูกเข้านอนเร็วจะดีนะอย่างงี้เป็นว่าการที่พูดตรงมากๆก็ไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ